รถไม้รถก่อน ไม่ก็ยืนทะแยง ก็ยืนทะแยงหาคนมีบอลอย่ายืนตรงทุกครั้งยืนทะแยงให้หาคนมีบอลผ่านรถ ไม่ต้องก้อยไม่ต้องก้อยเรื่องนี้เราปล่อย ไม่ต้องกระชากด้วยดัน ไปดัน สวยมากก้อย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยก้อยเยี่ยมเลยเข้ามา
อย่าให้ล้มนะล้มแล้วได้ก่อนมาไม่คืน
เข้ามา เร็วเร็ว สวยมาก รถ เยี่ยมมากก้อยลูกนี้ได้ รถไหมเลย ก้อย โดด ถ้าจะได้ต้องเข้าไปหายก่อน โดดเร็วดิ โดดก่อนก้อยโดดก่อน ขาโดดขวาไป ก้อยก้อยโดดแขน ขอก้าวขาเหยียด โดดแล้วก้าวขาเหยียดแขนโดดก้าวขาเหยียดแขนนั่นแหละก้อย ก้าวขาเหยียดแขน ไม่ต้องไปกลัวไม้ก้อยพอเหยียดแค่นี้พอก้อยก้าวขาก้อยเหยียดแขนเลย ก้อยก็เหยียดควงขึ้นไม่ทัน ก้าวขาเหยียดแขน
น้ำ
ไม่ได้วันนี้น้องดีมาก ทำสติหน่อย สติหน่อยครับสติบ้างหน่อย ตีตัวเองสติด้วยทำกันเลย
ไม่มันทำงาน
ขยับขยับ แล้วก็อยู่บังขา ก็ถอย ลูกนี้ก็เป็นลูกนึงที่ตียากเพราะเขาตีเขามาเราตียาก เอามาไป
ได้
เร็วก้อยต้องหนีกับดักตัวเองตีโกเร็วๆไปยืนให้ตัวเองตีแบ็คแฮนด์อยู่ได้ ก้อยก็โหลดมานี่โหลดแล้วตีโกเพราะว่าไงทำไมเอ็มไทยโตบัตรไทยได้อยู่โฟแฮนด์ต้องตีเน้นโฟแฮนด์พร้อมมา เริ่ม ไปมา เยี่ยม เยี่ยมดูก้อยลูกเมื่อกี้เนี่ยก้าวซ้ายถึงจะติดพันหนึ่งครับขวานี่สั้นมาก เดี๋ยวข้างนี้ เอามา ท้อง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  ท้อง ท้องไปไป เอามาเริ่ม รถ ไปมา มีแคมเปญช่วยไปไม้อยู่นะ รถไม้เฉย มาจากนั้นตัด ทับไป ซ้ายกลับไป ระวัง เปลี่ยนมาเรียกมา ก้อยเราไม่อยู่ ก้อยถ้าก้อยช้าพอก้อยไม่หน่งใช่ไหมก้อยจะก้าวขา เอาบอล ก็ต้องหนีสบายไม่ต้องหลบก็ดูบอลบอลมาก็ตีจังหวะตอนที่ก้อยก้อย ก้อยอย่างแค่นี้ก้อยจะชิด ชิดในน้ำหนักอยู่แล้วแต่ไม่ใช่แค่ น้ำหนัก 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 นั่นแหละทำไมพักเจ็บ ค่อยก้าวขา ไปทิ้งได้ทิ้งขาด้านซ้ายเลย ได้ ได้ มาพร้อมตีไปตรงนี้ไม่เอานี่ไปก้อยตีไปตรงนี่ ทำไม ไปตรงนี่ พร้อม กดมา
ใส่วงโค้ชบอกให้ใส่วง
พร้อมมา เดี๋ยวเอาใหม่ขาไปมัวเอี้ยวทำไมหนุ่มก็ขยับตัวอยู่เดียว มาพร้อมแล้วพร้อม
ลูกบอลก็มาแล้วมาเร็วถึงตัวเร็ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วยืนทะยาน มาพร้อมหัวไม้ผ่านบอลนี่
รอแน่
มาเร็ว ไปปาดแล้วดิยืนรอบอลแทนที่จะเข้าไปเตะ
แล้วโอ้ก็อย่างนั้น
พร้อมมา ไปบวก พร้อมมา บวกแล้ว พร้อมมาพร้อมแล้วทับยืนทะยานเนี้ย
เออ
พูด ยืนทะยานนี่มันก็ต้องตีกับแบ็คแฮนด์หน่อย เดี๋ยวยืนทะแยงไปตรงนี้ ตรง คนมีบอลตลอด ไปเท้าไปทางเดียวกันนี่ พร้อมยืนทะแยงเข้าหาบอลพร้อม
เอากล้องไปไหนไม่บังนะ
มาเข้าวงนู้นดิ เอาเวลาต้นรถไม้ลงรถส่งขึ้นรถหัวไม้ลงไว้ไปเย็บกดไว้ก่อนดิพร้อมไม่ต้อง ซ้ายเย็บแขนซ้ายไป แขนซ้ายเย็บ เย็บต้องหนักนั่งรอบอลยืนนิ่งๆนั่งเลยคอยบล็อกบอลแขนซ้ายเย็บแขนซ้าย พร้อมมาแขนซ้ายพร้อมบอกไว้นะ พร้อมมาพร้อม พร้อมมา เยี่ยมมากพร้อมไปพร้อมยืนอยู่ข้าง แล้วยืนทะแยงหน่งยืนติดตรงยืนสมาธิทะแยงเร็วๆต้องใช้จังหวะท้ายหน่อย มาพร้อมถอยมาเย็บถอยมาหน่อยเท้านอกตีไปไหนเย็บถอยมานี่ถ้าเท้านอกตีไปไหนยับเหมือนลูกเสิร์ฟยืนตรงนั้นแหละพร้อม ไปสาดเลยไปนั่นแหละถึงจะได้เร็ว พร้อมยกไม้ลง พร้อม ไปรถ ไม่เลื่อนไป ดอกถอยถึงมันตกพอมันตกหยุดเลยกระดอนแล้วก้าวลง ดอกเมื่อตกดอกตกนะ มีไม่มีแรง ดอกมา พร้อม ซ้าย ใจท้องซ้ายติดแล้วใจท้องซ้ายเนี่ยไม่แข็งแรงพอนี่เย็บเห็นบอลนี่อยู่ยืนนี่อย่าไปดันสายตามันจะแข็งแรงมากมันต้องใช้แบบนี้แข็งแรงมากใช้ซ้ายครับ ดอกหวานแล้ว สวยงามมากใช่ไหมเนี่ย ยืนทะแยงแล้วลงยืนตรงเยอะ ยืนทะแยงไม่ได้ตีตลอด ซัด ตามมองบอลนี่ไม่มองคน ไปซัด นั่นแหละมองบอลอย่างเดียวไม่ต้องสนใจคน ข้างเย็บข้างที่ตรง เย็บตรงนี้สำคัญมาก จังหวะนี้ตีแต่อยู่ข้างนี้มองที่บอลไม่ต้องไปมองคนพอมองคนตีบอลไม่ถูกไปมา เนี่ย ดูที่ไม้ปะทะบอลเนี่ยมองที่เนี่ยตรงนู้นมันเห็นแล้วที่ก่อนมาเราเห็นแล้วไม่ต้องไปดูคนไม่ได้ดูครับดูที่ตรงนี้ตอนที่ตีให้เห็นไม้ให้ได้ แล้วตีซ้ายเนี่ย ซ้ายยกมาให้ลำตัวบนบิดไอ้ที่ยกเนี่ยเพื่อบิดลำตัวไอ้ซ้ายยกมาเนี่ยเพื่อบิดลำตัวบนขึ้นมาพร้อมมา ไอ้สิ่งที่ดูไป ไป พร้อมเร็ว พร้อมเร็วพร้อมเร็วช้าไปยืนทะยางเนี้ย ยาก ใช้ซ้าย
โอ้ต้องไปยืนตรงนั้นตรงไหน
ไป ตามมองบอลเนี้ยปล่อยบอลตกดิลงเอื้อมมาไม่ต้องเอื้อมดิดูบอลนิ่งๆดูแต่บอลอย่างเดียว ดูอย่างบอลไป ดูบอลมา ไป พร้อมเร็วพร้อมเร็วถอยไปยืนทะยางดิลดไม้กด พร้อมมาลดไม้ลงก็ปุ๊บเลี้ยงลงลดไม้ลงเร็วพร้อมเยี่ยมมา ไปเข้าเร็ว ไปใส่เลยมาเวลาเข้าดูบอลดิเข้าไปดูบอลเข้าไปดูกล้องรออยู่แล้วพร้อมมาเบรกเท้านอกชิดเส้นใน
เท้านอกเส้นใน
เท้าขวาชิดเส้นในขยับมาดิ เท้าหน้าตรงนี้คือเท้านอกแล้วเส้นในเส้นพร้อมมายืนทะแยง
อ๋อ โอเคครับ
รับลูกเสิร์ฟก็ประมาณนี้นะพร้อม ไป พร้อมเร็วพร้อมเร็ว พร้อมเร็วใช้ไม้ดิไป ก้าวเท้าดิพร้อมมา ลากลาก พร้อมมา พร้อมมา พร้อมเร็วดีมากมีสะโพก ไป
โอ้ย มันไม่ทะแยง
ถอยกลับมาถอยกลับมา
ช้าแบบ
ลดไม้เองลดไม้ลดไม้ ลดไม้ สวยมาก ลดไม้เร็ว
ขอโทษครับ
ลดไม้ลดสิลดเอกลดหัวไม้ลดหัวไม้แล้วเข้าไปลดหัวไม้ลงนี่พร้อมไม่ถึงไม้นี่ ไป ลดหัวไม้เร็ว ลดไม้ลงไม้ไม่ลดไงไปยืนเกร็งแขนบอกให้ลดหัวไม้ลง